การเห็นเพื่อละสังโยชน์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร จึงจะละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งตาโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลาย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักขุสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งหูโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจมูกโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลิ้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละสังโยชน์ได้ ภิกขุเมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แลย่อมละสังโยชน์ได้